โฟคิงไงโฟคิงหลงลูกนี้2ก็ได้ยังไงที เออไปเป็นบอลของ ไปครับขึ้นไป มาเลย2
5 ดาวอะนะ 6 ดาว
มาฮะมาดูกันนะคู่ชิงชนะเลิศในรุ่นโปรครับ ว่ายังไงสุดๆครับ ต้องขอขอบคุณนะครับสุดมาอีกครับขอมันๆมาตอนนี้โฟคิงเข้ามาแล้วโฟคิงยังไงโฟคิงยังไงโฟคิงยังไงเอาแล้วตะวันข้ามมาทางซ้ายชู two point air ball อ๋อสำหรับผู้โปรใช่ไหมโอเคโอเคลูก มาครับมาดูต่อเอาเฮ้ยลูกนี้โอ้ย หนึ่งคะแนนนะเอาดิเอาดิยังไงเข้ามาใต้แป้จ่ายมาทางขวาเอาแล้วฮะเอาแล้วฮะขึ้นไปลูกนี้โอ้ย ยังเดือด ยังเดือดนะ2 คะแนนยังไม่ได้เป็นบอลของ CT Tiger ขึ้นไปอีก1 คะแนน
จังหวะที่
ยังไงโฟคิงไงโฟคิงหลงลูกนี้ดัง
ถูกต้องอ่ะ
โอ้โห ใช่แล้ว สตาร์ท ไม่ UMC มาดูต่อ โอ้โหลูกนี้จ่ายมา1 คะแนนครับเอาแล้วตอนนี้ยังไงเอ่ย
แต่มันจ่ายจังหวะดีไหม
ออกมาตรงเข้ามาตรงกลางบอลเปลี่ยนอยู่ที่ CT Tiger ไทเกอร์ออกมา108แล้ว2 คะแนนไม่ได้โฟกิงเก็บมาได้โฟกิงยังไงโฟกิงเข้าทางขวาหลอกล่อตะวันมาให้โอมเอ้ย1 คะแนน ตอนนี้สกอร์3 เท่าฮะศึกชิงศักดิ์ศรีฮะพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ใครพลาดแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ดูแบบนี้ เอาดิโฟคิงเอาดิโฟคิงเอาอีกเอาเจอกับ
ทำไมมันหลุดตลอดเลยวะ
CT Tiger CT Tiger เข้าขวาโฟคิงโฟคิงเรียบร้อยครับกรรมการเป่าเอาไปสิฟาว ตอนนี้เอาแล้วครับเปลี่ยนตัวป้องกันแล้วยังไงเบอร์15เจอเบอร์12ยังไงยังไงเอาบอลเปลี่ยนจ่ายมาข้างนอกเบอร์21แล้วฟาว
อาญานิดเดียว
ยังไงเอ่ยลูกนี้ไม่ลงครับ
โอ้ยไม่ลงก็มา
โอเคดีมาได้สกอร์ 4-3 CT Tiger นำอยู่1คะแนน ยังไงเอ่ยเข้าไปปึ๊บขึ้นรีเวิร์สไปไม่ได้บอลอยู่ที่เซลฟาว ไม่ใช่ผมอย่ามองผมนะผมไม่เกี่ยว ผมไม่ใช่กรรมการนะ กรรมการเป่าอยู่นั่นนะ ลูกนี้ยังไง โอ้โหไม่ได้ครับแต่ยัง rebound อยู่โฟคิงโฟคิงออกมาทางขวายังไงเข้าไปแล้วขึ้นไปยังไงยังไม่ได้เป็นบอลของโฟคิง
น่า ให้นะ โอ้
โฟคิงยังไงเอาดิโฟคิงเอาดิโฟคิงเอาอีกยังไงทีทีเปิด
โอ้ เดี๋ยวกว่า
สกอร์นี้4 เท่าฮะยังมานะเล่เข้ามาเล่เข้ามาชมเล่เข้ามายังไงเอ่ยยังไงเอ่ย2คะแนน
แดก
เอาบอลติดมืออยู่ที่ แต่ยังอยู่โฟคิงโฟคิงหลอกเข้าไปแล้ว1คะแนน
โอ้ good pass
เอาดิฮะยังไงซีทีไทเกอร์จ่ายมาด้านในโฟคิงปาดได้เปลี่ยนมือมาอยู่ที่โอมชนาทิพย์หลอกล่อยังไงจะเข้าไปดังได้ไหมเข้าไปดังได้ไหมเฮ้ยมีการฟาว ลูกนี้ลงไปครับ เป็น6 เท่าครับ เอาแล้วตอนนี้ออกมาเบอร์15เบอร์15เข้าไปวางซ้ายลงไป
มันเล่นท่าอย่างนี้ทุกลูกเลยนะ
อย่างยาวอ่ะขอบอกมายังไงโฟคิงมาที่2จ่ายมาเบอร์0 0 0 0เรียบร้อยแล้ว1คะแนน
โอ้หมด
ออกมาทางขวาเบอร์15เบอร์15หมดแล้วมีฟาว ครับ ทีทีไทเกอร์ออกมาทางขวา เอามาใหม่21เอาปัดบอลได้ครับเป็นบอลก็แล้วกรรมการบอกแล้วตอนนี้ยังไงเข้ามาแล้วยังไงจ่ายไหมตวัดมาทางขวาทูพอยไม่ได้บอลยังอยู่ที่ไทเกอร์ไทเกอร์ซับเอาไปครับไปที่คะแนน1คะแนนยังไงโฟคิง
โอ้
โฟคิงโฟคิงเอาไป1คะแนนเอาเดี๋ยวไม่ยอมอะจิ๋วจ่าเจ้าจิ๋วจ่าเจ้าขึ้นไป1คะแนนแล้วซีทีไทเกอร์บาสหนักหน่วงมากครับ บาส3-3ต้องเล่นแบบนี้นะ ไอ้กลัวเจ็บห้ามเล่นนะ บอลอยู่ที่โฟคิงโฟคิงขึ้นไป1คะแนนยังไม่ได้บอลอยู่ที่โฟคิงครับโฟคิงตามไป1คะแนน โอเคครับ ไวบอล ออกมาทางขวาสีขาว สีขาวโยกมาทางซ้ายเข้าไปเป็นบอลสองนี่ 4 second 4 second CT Tiger ยังไง CT ก็ชูต่อกันเลยแอบอลออกไป โอ้ เอา โดนเทคนิคนะคืออะไร ลูกนี้ไม่ลงครับโอ้โห โฟคิงออกมาให้กับอมชนาทิพย์อมชนาทิพย์หมุนมาเจอไปโดนบล็อกครับเอา CT Tiger CT Tiger เอาออกมาทางซ้ายเข้ามาหมายเลข21บอลอยู่ที่โฟคิงโฟคิงยังไง defense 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 ไม่ได้ครับ CT Tiger CT Tiger A เอายังไงเลยเอาไปแล้วทางซ้ายเข้าไปแล้วเรียบร้อยมีฟาวล์2 วินาที เอามาฮะอาจารย์บอก no lock no lock ครับ no lock ครับยังไงขึ้นไปลูกนี้1 คะแนนครับ
มันเล่นลูกแบบนี้ดีมาก
ไทเกอร์ฮะตอนสกอร์เท่าแล้ว10 เท่าครับ นี่แหละคู่ชิงของจริงฮะคู่ชิงของจริงเข้าไปลูกนี้มีฟาวล์เฮ้ยจ้ะสไลด์บล็อกใช่ป่ะ เฮ้ยไม่ลงให้ don't cry don't cry โอเคโอเค ลูกนี้1 คะแนนครับ CT Tiger พาเอาไป ด้านนอกครับออกมาตรงกลางนะหมายเลขที่ว่าโยกแล้วขวาคอส2 คะแนน air ball ออกไป ออกมาทางซ้ายโอเคตัวช่องเข้ามาปึ๊บแล้วไงต่อยังไม่ได้เป็นมาของ CT Tiger CT Tiger CT Tiger ยังไงยังไงยังไงโดนตอนปึ๊บปึ๊บเอาออกเลี้ยว2 คะแนนโอ้
โอ้โห
ย 2 point CT Tiger A เข้าไปแล้วดัก
big shot ว่ะ
เอาดิ มันสุดยอดฮะเอาดิมายังไงเฮ้ยเอาบาลหลุดมือเฮ้ยจ่ายมาเฮ้ยโอ้โห CT Tiger ตอนนี้ 12 เท่า shoot 2 point ยังไม่ได้ rebound ได้อยู่ ออกไปทางกลาง เอามาทางขวาโยกไปทางซ้ายเข้าไปหลุดแต่ว่าจ่ายไม่ยิง ยิงไปเลย อาจารย์ผมได้ no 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 โอ้โห เล่นกลับไปเพ เอาแล้วตอนนี้เป็นบอลของ CT Tiger CT Tiger เอาดิออกไปทางซ้ายนะจ่ายข้ามทางขวาแล้ว2 คะแนนลงไป
โอ้โห
2 point
แม่งยิงแม่นชิบหาย
โอ้โห มาความดันจะขึ้นแล้วตอนนี้ไอ้ยังไงเอาแม่บอลละบอลอยู่ที่สีขาว CT Tiger CT Tiger 2 point ยังไม่ได้นะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ฟาวเขาฟาวแล้วมองหน้าผมอีกแล้ว3 นาที 13 วินาที CT Tiger ออกไปทางขวาเข้ามาตรงกลาง shoot 2 point เลยไม่ได้ครับบอลอยู่ที่ยก layup ไปไม่ลงครับบอลไปเยอะอยู่ยังไงอยู่ขึ้นไปซ้ายลงได้หนึ่งคะแนน
อ่า
อ้าวได้อยู่ฮะ ลูกนี้ไปครับขึ้นไปเดิน โอ้โห อ้าวโดนอะไรเนี่ย โอ้โหใจแตกนะฮะตอนนี้ ทีฮะ แล้วก็ลงไปโอ้โห โบคิงเอาหน่อยโบคิง โบคิงเอาหน่อยเร็วโบคิงเอาโบคิงเอาความแข็งแรงได้อยู่ความแข็งแรงออกมาด้านนอกเข้าไปได้เลยได้เหรอโอ้ย ลอยอย่างเวอร์ลอยอย่างเวอร์เอาโบคิงมายังไงเอา CT Tiger CT Tiger ได้ไหมตรงกลางเข้าไปได้ยังไงเข้าไปทางขวาโยกไปทางซ้ายโอ้ยงงงงบอลเป็นบอลของใครครับ CT 2 point ไม่ได้บอลอยู่ที่โอเค play play let's go ไปฮะเข้าไปด้านในหมุนกลับมาฮึบขึ้นไปโอ้
โอ้ย
ย ออกไปแล้วด้านนอกตอนนี้14-17 เหลือ2 นาทีเอาหน่อยเอาหน่อยเร็วกับการรอคอยของท่านผู้ชม
เฮ้ย
ยังไม่ต้องเป็นบอลของ CT Tiger โชว์ทู ไม่ลงฮะ โฟคิง rebound ได้ออกไปแล้วไงโฟคิงออกไปตรงกลางโฟคิงยังไงยังไงฮะเฮ้ยดูการลุ้นของพี่สมหมายมือเก่งไปหมดแล้วตอนนี้
เริ่มเหนื่อยแล้ว
โอ้ยนึกว่าเชียร์มวยฮะพี่สมหมายมือเก่งหมดแล้วตอนนี้ CT Tiger ข้ามโซนมาทางนี้ปึ๊บถู พอยไม่ได้โอ้โห ของโฟคิง อย่างก็ไปแข่งบาสนะเนี่ย เอาทางออกไปทางขวาได้ยังไงตะวันจ่ายลูกนี้เพื่อนไปเฮ้
โอ้
ยอย่างสวยอะโอ้โหเอาดิฮะไงตอนเดินต่อแล้วฟาว
เอาฟาว7แล้ว
เฮ้ยได้ชูลูกโทษหนึ่งครั้งครับ สองครั้งขอไป ลูกนี้ลงไป
ลูกพี่
เอาละโฟคิงแล้วเว้ยโฟคิง
แม่นด้วยตอนนี้
ลงลูกนี้เอาไม่ลงครับเอาดูเอาโฟกิงเอาโฟกิงดีเป็นโฟกิงโฟกิงโฟกิงเอาพี่เอาโฟกิงเอาโฟกิงเอาไงทีดีเลยก็น้อยยังไม่ได้โฟกิงเอาอยู่โฟกิงเร็วทางลัดต้องเกิดทางลัดต้องเกิด โฟกิงไงโยกสวยเฮิบเข้าไปเฮิบเข้าไปลูกนี้ยังไม่ได้เล่นต่อไปตายข้างนอกข้างนอกจู ไม่ได้ฮะโอ้โหตอนนี้อยู่ที่ซีดีไทเกอร์เหลือเวลาอีก57วินาที โฟคิงโฟคิงยังไงโฟคิงเฮิบโฟคิงออกไปเข้าไปไงเฮิบเฮิบขึ้นไปไม่ได้ครับบอลอยู่ที่โฟคิงเอาเร็วโฟคิงเร็วเหลือ 45 วินาที
2 คะแนน2 คะแนน
ลอง2คะแนนไม่ได้ครับ ดีเลยก็เร็วไล่เลยบีเลยบีเลยเร็วเร็วเอาเร็วโฟคิงเร็วไปไปไปโฟคิงเร็วเอาเร็วเหลือเวลาไม่เยอะแล้วเหลือเวลาไม่เยอะแล้วต้องเข้าได้2วิเรียบร้อย เอาเร็วต่อเร็วโฟคิงไปเร็วเอายังไงยังไง ชูได้ไหมเข้าไปเลยเข้าไปเข้าไปแล้ว เรียบร้อยเอาบีแล้ว บีเลยบีเลยบีเลยบีไปเร็ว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  มาไงยังไงยังไงเร็วยังไงเร็วยังไงเร็ว2คะแนนเอง2คะแนนเองเฮ้ตีตีเอ้ยพอกินลงไปเอ้ย ต่อเวลาไหม
ต่อเวลาไปจะได้มัน
ขอ2คะแนนครับลูกนี้2คะแนนลงครับต่อเวลาเลย2คะแนน เอามาครับ
รีบกลับคงไม่ได้ดูนะ
ใช่ฮะร้องให้ตายห่าเลย เดี๋ยวดูเกมก่อนมาตอนนี้กันให้ดีๆอย่าโดนสองนะยังไงยังไงเอาดิมาลูกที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 ออกไปยังไงพุทธได้ขึ้น2คะแนนเอาไป ดูต่อยังไงฮะอย่าโดน2คะแนนนะอย่าโดน2คะแนนนะเอ้ยบอลได้สวยลูกนี้ เอาดีเป็นนะไทเกอร์ยังไงเอ่ยชูชู ยังไม่ได้เป็นบอลของไทเกอร์ไทเกอร์ต่อจ่ายมายังไงออกไปตรงกลางตรงกลางยังไงตรงกลางยังไงคืนมาขวา2คะแนน โอเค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 เอาแล้ว โอเค เป็นของ ออกมาทางซ้าย เดินมากลาง
ตก2 คะแนนได้เปล่าครับ
ไงนะเอาไงปล่อยใช่ไหมปล่อยใช่ไหมโอ้ย
ยังเหนียวอยู่ครับยังเหนียวอยู่
นิดเดียวเอาโอเคโอเคยังไงโอเคเข้ามาโอ้ยมาเลยมือยังได้อยู่โอเค โอเคยังไงครับโอเคต่อเข้ามาแล้วใต้ไปขึ้นไปเลยอ้าวไม่โอ้ย
เอาแล้วสิเอาแล้วสิ ใน defense ได้นะครับผม
เข้ามาซีทีเก็จ่ายมาทางขวาชุดแล้วโดนบล็อกได้ครับบอลเปลี่ยนตัวไปเอาแล้วรีบเล่นนะโอเคยังไงจ่ายมาสูงนิดนึง จ่ายมาสูงนิดนึงเอามาซ้ายชูสองคะแนนได้มานะบอลอยู่ที่ซีทีเกอร์ตามมาชูสองโดนบล็อกได้เอ้ย
ทัชบอล
ไวบอลไทเกอร์ มายังไงฮะคดีพลิกไหม ไทเกอร์2คะแนนเกมไหมไม่ครับต่อมานอกไทเกอร์ชู ยังไงโอ้โห
ครับผม
โคตรเยอะ
โอ้โห สุดๆนะออกมาแล้วใช้ตัวเล็กวิ่งมาครับใช้ตัวเล็กวิ่งมาหาที่จ่ายใช้ตัวเล็กเลยเข้าไป ไป เอาละหนึ่งแต้มนะของโฟคิงโฟคิงโฟคิงยังไง ทีนี้แล้วก็จากตัวจ่ายมาเอ้า
เอาแล้ว
กูดเกมนะกูดเกม
ขนลุกเลย
โอ้โห
ขนลุกจริงนะครับ
สุดๆนะกูดเกมครับผม กูดเกมครับโอ้โห สุดยอด
ค่ำคืนนี้นะคะผลการตัดสินออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นไงครับวันนี้ เจ้าของทีมครับ
เก่งมากนะสำหรับทุกๆทีมและ
สุดยอดครับผม
ในส่วนของคู่ชิงนี่สุดและใน วัน
Yeah, how about the last game?
สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมการแข่งขันนะคะ
Yeah. <laughs> เป็นไงครับโจ
บอกมึงแล้วไหวอยู่
เออโคตรมัน เสียงมึงโคตรดังอ่ะเมื่อกี้
ธรรมดาเพื่อน
เป็นไงครับเกมเมื่อกี้
มันที่สุดเลยพี่นี่ผมโอ้โห3 แต้มตีเสมอ
5 ดาวอ่ะนะ
6 ดาว
<laughs>
I don't know what you went in.
ว้าว โอ้โห big shot, big shot.
Done everything. Back to back shit.
Yeah.
Back to back. Two time champion. Man. Stop fucking playing with us.
Yeah.
We outside.
โคตรมัน
มันจริง 4 Kings ครับ
Yeah.
นี่มันเด็กช่างนี่หว่าเด็กช่างเด็กช่างเด็กช่าง
หายใจก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เชื่อ นี่แหละ คุณนี่แหละคุณนี่ ฝากติดตามช่อง TakeAof ด้วยนะครับทุกคน กดไลค์ กด Subscribe ตรงนี้
ไม่พลาดเกมมันๆแน่นอนครับ
ใช่ครับ